เดี๋ยวมันจะมั่วแล้วการจราจรนะ
เมื่อกี้ผมเดินเคลียร์เองไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็เริ่มที่จะแน่นเข้าออกไม่ได้อีกแล้ว
เมื่อไหร่เราจะมีเรือเส้นเพราะฉะนั้น นี่ เรือช้า ขอเช็คของเขาก่อน น้ำออกมาเช็คของเขาก่อน หนึ่ง สองนะ ไม่ใช่คนได้นะต่อลงแล้วนะ เสาเลยเหรอเสาเลย ห้า หนีได้หรอก หก เจ็ด ที่ว่า ประตูนะไอ้ตรงที่ว่า ฝายอะพี่มันจะเป็นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะพี่
อ่า
แล้วไอ้คนแรกที่ว่าสูญหายเนี่ย ชาวบ้านบอกว่ามันเกาะกำแพง
อ่า
เกาะกำแพงแล้วเขาโยนเชือกไปให้แกจับเชือกได้แล้วหมดแรงหลุด
แล้วมันหลุด อ่า
ก็เลยจะมา เดี๋ยวว่าจะลองหาตรงนี้ดูก็คือจะตีตรงล็อกเนี่ยฮะล็อกเนี่ย
อ่า
ตีมาจนถึง
อ๋อความยาวลากจากจุดที่ตกลงมาแล้วก็ลากยาวมา
โอ้ครับผม ครับ ครับผมลากจุดมายาวมาจนถึง ตอไม้ตรงนี้พี่
อ่าอ่า อ่าอ่า
ต้นไม้ตรงเนี้ย แค่นั้นอ่ะแล้วก็เดี๋ยวรอทางบูชามา เซตทีมครบหมดก็จะตียาวเต็มลำน้ำเลย
อ๋อ
ตีเป็นหน้ากระดานแล้วก็
อ่าอ่า
ไหลไปเลย
ไหลเป็นคล้ายๆเป็นเรียงหน้ากระดานแล้วก็ลากยาว
ครับผม ครับหน้ากระดาน
ขวางแม่น้ำไป
ขวางแม่น้ำ ไปจนสุดที่ว่าแสงไฟเราส่องถึงแค่นั้นแล้วก็พอ ก็คงจะมูฟแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันก็มืดแล้ว
เพื่อค้นหา
จะส่งรูปให้จาไม่ได้ส่งที่
ไม่เจอยังไม่เจอ เจอนะคะ3 คน
ได้ รอยก็
เอาไฟซาไปป้าไม้ให้ครับ
ก็จะมีทีมมาอยู่ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาหากันใหม่อีกทีนึง แต่ว่ารวมทีมก็น่าจะสักประมาณ9 โมงเดินทางออก ก็น่าจะมาถึงประมาณ9 โมงครึ่ง10 โมงอะไรประมาณนี้นะครับ พอจะมาถึงก็อาจจะ หาในจุดที่เราสงสัยอ่ะก็คือในฝั่งด้านนู้นที่เราไปหา เพราะวันนี้เราวิ่งเส้นนู้นก็จริงแต่ว่า กระแสน้ำมันค่อนข้างแรงแล้วก็มันมืดด้วยอันตรายนะครับ ก็เลยให้ยกเลิกก่อน เพราะว่ามันกลัวว่าทีมงานไม่ปลอดภัยนะครับ ก็เลยวันนี้พอก่อนเพราะว่ามันล้าแล้วตั้งแต่เช้าลงมา7 รอบแล้ว มันไม่ไหวกันแล้วครับ
นี่มันลงมารอบที่7นะตั้งแต่4 ทุ่มตอนนี้
10 กว่าชั่วโมง
ปกติการดำน้ำนักดำน้ำคนหนึ่งเขาดำเขาไม่ได้ดำกันขนาดนี้ แต่ว่าก็อย่างว่าพี่น้องกันเนี่ยเราก็ต้อง